มานะครับ
วริศยานะคะวริศรียานะคะบุญสมนะคะเลขานุการคณะทำงาน Soft Power Activity นะคะพร้อมคณะด้วยค่ะนะคะขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ครับผม
เอาละจัดแถวเลยนะคะตอนนี้จัดแถว
เราจะได้ชมวิทัศน์ประวัติความเป็นมาของการจัดงานเทศกาลเสียงกลองรอบโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองกันนะครับ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะณอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองตรงนี้ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา
นะครับประเพณีแห่ต้นปราสาทผึ้งวัดท่ากกแกนะครับสี่ต้นที่จัดนะครับนำมาอยู่ที่ อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองนะครับเป็นประเพณีแห่ต้นปราสาทผึ้ง วัดท่ากกแกนะครับที่ได้มองเห็นอยู่ ในงานเฉลิมฉลองอนุสรณ์สถานเมืองล่านะครับบ้านห้วยโปร่งนะครับ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหน่วยงานนะครับท้องถิ่นท้อง หล่มสักเมืองแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนนะครับนี่คือสโลแกนนะครับ ได้จัดกิจกรรมงานเทศกาลเสียงกลองรอบโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะพระเทียมเทพพระเรืองฤทธิ์กระเดื่องอิทธิเกรียงไกรพระศพสั่งประสงค์ใดประสิทธิ์ดังประสงค์สมพระชุกชีประชาชนประสบสนสรานรมพระเริงรื่นและชื่นชมประเทศชาติสวัสดีหิสินลาและฟ้าล่มและสิ้นพรหมจานี มิสิ้นภัยเพราะไทยมีพ่อผาเมืองพระเกรียงไกร มนัสน้อมประนมนบสิเคารพประทานภัยพระคุณองค์ประทรงในหทัยราชสวัสดิ์เทิน
สาธุท่านสามารถที่จะชมนะครับ ในบนจอที่ให้ท่านได้รับชมนะครับ ด้านหลังนะครับและด้านหน้านะครับนั่นคือขบวนที่กำลังเดินเข้ามาเป็นภาพที่สวยงามจริงๆ
โอ้ งดงามจริงๆนะคะงดงามจริงๆค่ะ
ถ้ามองไปตรงด้านนี้อาจจะมองไม่เห็นชัดเจนแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรามองไปนะครับบนจอนะครับ
ทางด้านซ้ายมือนะคะ สวยจริงๆนะคะ ค่ะเป็นภาพประวัติศาสตร์ค่ะท่านผู้การขาทางด้านโน้นนะคะบนเวทีสง่างามจริงๆนะคะ
แต่ละมุมนะครับที่ถ่ายทอดคุณสู่ครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งมุมนะครับและก็จอด้านโน้นอีกหนึ่งมุมด้วยกัน
ใช่ ค่ะคน ใช่นะคะ มีนัยสำคัญพ่อขุนผาเมืองได้ตรัสไว้นะคะท่านบอกว่าแม้เลือดเอ่อแม้เลือดโลมโสมหลังดั่งสีชาติไม่ถึงค่าลูกจะทนให้คนหวังพร้อมปกป้องพดุงไทยสุดกำลัง อีกหยุดยั้งนะอริชั่วด้วยหัวใจนะคะบัดนี้ผืนแผ่นดินแห่งนี้ที่เราอยู่นั่นคือคุณูปการที่พระองค์กอบกู้ กลับมาได้จากของนั่นเองค่ะ
ครับผมอยากจะให้บรรดาทางให้พี่น้อง ตลอดจนท่านผู้เกียรตินะครับ ลูกเล็กเหล็กแดงนะครับ ที่เราจะได้ปลูกฝังไว้ให้เป็นผู้ที่เสียสละ
กล้าหาญและชาญฉลาดค่ะ
กล้าหาญและก็ ครับ
เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเราชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ต่อยอดสืบทอดมรดกวัฒนธรรมที่ดีงามและก็ประเพณีวิถีไทยเอกลักษณ์และวัฒนธรรมต่างๆควรจะสานต่อนะคะ เริ่มมาแล้วท่านอาจารย์กิตนัทค่ะสง่างามจริงๆค่ะ
ครับผม ความตระการตานะครับ ความยิ่งใหญ่ไฟแสงไฟนะครับแสงสีอะไรต่างๆ
ใช่ โดย
ประดับประดานะครับสวยงามจริงๆครับ
ค่ะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยววันนี้เราชื่นใจที่มีนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเขาไลฟ์สดด้วยนะคะบอกว่าไม่เคยเห็นนี้นะคะ
ครับผม
กอบกู้ริปูรัตน์พระประกาศผดุงชัยรวมแคว้นแดนไทยรัตภูมิก็มั่นคงผาเมืองประหนึ่งผาสิพลาพระประสงค์ปกป้องและทำรงนคเรศประเทศเราช่วยชาติประเทศรอดพยาปลอดริปูเผาทุกใดก็ไร้เงาอุระร้าวก็เหือดหายทรงมีพระปรีชาคณนามิกล้ากลายเสริมผลประดลไวยพยาแผ่พิสารบุญคุ้มเกตประชาราษฎรรนาถเกื้อกูลเกลิกเกลียดมิสูญสูญนรซ้องฉลององค์มาลาและมาลัยนรไทยประนดลงรำลึกและตรึกตรงณพระคุณพระปูนปานปกป้องนิกรเมศตพเดชพระคุณทานปวงข้าสิกราบกรานวรบาทฉลองดวงขอดวงพระวิญญาณจลล่าณฟ้าสวงปกปักประจักษ์ห่วงมณไทยสวัสดีขอ
นะครับในขณะนี้นะครับขบวนพาข้าวหลวงกำลังที่จะเดินเข้าสู่บริเวณฐานอนุสาวรีย์ พาข้าวหลวงนะครับได้ นำมานะครับที่บริเวณฐานอนุสาวรีย์นะครับ และตามมาก็คือขบวนพานบายศรีนะครับโดยท่าน อาคมภูมิพร้อมด้วยท่านกัลยาภูมินะครับท่านนายอำเภอหล่มสักพร้อมด้วยคุณนาย ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มสักนะครับพันตำรวจเอกรันดาวดึงนะครับ
ค่ะท่านดรวีระฉัตรวิโรจน์นะคะแล้วก็ภรรยาของท่านด้วย รานรมพระนางรื่นและชื่นชม ประเพ ชาสวัสดี ที่สิ้นลาและฟ้าลม และสิ้นพรหมพระธานี ที่สิ้นไทย นมัสน้อมพระนนนบ ที่เคารพพระทานชัย พระคุณองค์ประชงใน หาไทยราชสวัสดีเทิน
ครับ หลังจากที่ขบวนพานบายศรีท่านในอำเภอหล่มสักนะครับด้วยคุณนายนะครับก็จะมีท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มสักพร้อมด้วยท่านพันโทนิกรใจพิทักษ์นะครับ ท่านมพันยี่สิบแปดและท่านผู้เกียรติอีกหลายๆท่านนะครับ
ค่ะก็เป็นขบวนที่งดงามจริงๆนะคะ ก็เป็นพลังศรัทธาแล้วก็งบประมาณเป็นเรื่องของในส่วนของจิตศรัทธาจริงๆนะคะ เราไม่ได้ใช้งบประมาณส่วนกลางนะคะ ต้องขอนำเรียนด้วยนะคะ
ขอบคุณไปยังนะครับท่านพันตำรวจเอกธีรพัฒน์ปารัตประธานนะครับชมรมเมืองราชพ่อขุนผาเมืองคุณพ่อ ทิพทวนนะครับจุลบาทก็ดีนะครับท่านวรพลอุทัยรัตน์
ค่ะ
ดรสุพลสุภัสริ
ท่านคุณนายเจริญศรีสุวรรณสันตติท่านคุณนายประนอมจันทรภักดีนะคะ
คุณสุรัตน์สีทองพร้อมด้วยในส่วนของคณะและทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ในส่วนของหล่มสักค้าไม้นะครับ เจเปิลก็ดีนะครับจากอาจารย์ทุ่งทัวร์และอีกหลายๆท่านเดี๋ยวเราจะได้นะครับประชาสัมพันธ์ขอบคุณท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านทิพย์ส่วนจุลบาทแล้วก็ภรรยาของท่านคุณป้าสมหวังท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพลสิรินะคะท่านวรพลอุทัยรัตน์นะคะพร้อมภรรยาของท่านด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของคณะครูอาจารย์ภรรยาของท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในส่วนของบ้านติ้วด้วยแล้วก็ทีมงานของสมาคมดนตรีไทยสากลจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน วัดปทุมคงคารามท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวะนะคะหล่มสักด้วยนะคะอีกหลายๆท่านน้องเปิ้ลน้องอ้อมนะคะค่ะนะคะเจ๊ไพวันนะคะแล้วก็หล่มสักค้าไม้นะคะ แล้วก็ในส่วนของน้องเปิ้ลผ้าม่านหล่มสักด้วยค่ะและทีมงานน้องอ้อมนะคะผู้ใหญ่หนุ่มด้วยนะคะ
หลายท่านที่อาจจะไม่ได้ เอ่ยชื่อทั่วถึงกราบ ขออภัยนะครับขอให้ท่านได้ บุญกุศลที่งดงามนะครับร่วมกันในวันนี้
สิโรราบกราบลงองค์พ่อขุนเฉลิมคุณสิงห์กรองล่องโป่งฟ้าพลุจรัสประทัดพร้อมก้องโลกาเพื่อเทิดค่าประเพณีที่ดีงามนะคะก็เป็นนัยยะสำคัญที่เราได้ประพันธ์เอาไว้ท่านมีเกียรติค่ะ
ครับท่านผู้เกียรติครับหลังจากที่ขบวนพานบายศรีและขบวนพานข้าวหลวงเคลื่อนสู่บริเวณฐานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และท่านผู้เกียรติถวายพาข้าวหลวงบนโต๊ะรับรองนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้กล่าวคำถวายพาข้าวหลวงและกล่าว ถวายประทีปโคมไฟ
พ่อขุนผาเมืองพระผู้ทรงเป็นวีรกษัตริย์แห่งแผ่นดินสยามและทรงเป็นศูนย์รวมใจของเราชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และคนไทยทุกคนด้วยพระเกียรติคุณที่พระองค์ทรงอุทิศเพื่อรักษาไว้ซึ่งอาณาจักรสุโขทัยอันเป็นจุดเริ่มแห่งเมืองเพชรบูรณ์ปฐมสมัยของแผ่นดินแผ่นดินสยามสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันกาลนี้พระองค์ทรงไว้ซึ่งคุณงามความดีนานับประการทรงไว้ซึ่งความกล้าหาญในอันที่จะปกปักรักษาแผ่นดินไว้ตลอดพระชนชีพของพระองค์พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายด้วยความเสียสละเพียงเพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินอันเป็นที่รักนะคะซึ่งมีนัยสำคัญตอนหนึ่งปรากฏไว้ในหลักศิลาจารึกหลักที่สองว่าพ่อขุนผาเมืองของตลาดโขนลำพงทายพงพ่อขุนผาเมืองจึงยังเมืองสุโขทัยเข้าได้เบิดเมืองแก่พ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนบางกลางหาวมิสู่เข้าเพื่อเกรงแก่มิตรสหายพ่อขุนผาเมือง จึงเอาคนก่อพ่อขุนบางกลางหาวจึงเข้าเมืองพ่อขุนพางบางขออภัยค่ะขุนผาเมืองพระอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองสุโขทัยให้ทั้งชื่อ คนแก่พระสหายเรียกชื่อว่าศรีอินทราทิต นามเดิมพระมรติงอัญญผาเมืองเมื่อก่อนผิงฟ้าเจ้าเมืองศรีโสธรปุระให้ลูกสาวชื่อนางสิงหรัตน์มหาเทวีกับพระขวัญชัยศรีให้นามเกียรติแก่พ่อขุนผาเมือง เพียงพ่อขุนบางกลางหาวได้ชื่อศรีอินทราทิตบดีนะคะเพื่อพ่อขุนผาเมืองเอาชื่อตนให้แก่พระสหายนั่นเองเป็นที่มาที่ไปนะคะมีพอสังเกตก่อนแล้วกันค่ะท่านผู้เกียรติค่ะนะคะท่านอาจารย์กรณะคะ
หลังจากที่ขบวนพาข้าวหลวงนะครับขบวนพานบายศรีนะครับตั้งบนโต๊ะที่เรียบร้อยแล้ว อีกสักครู่หนึ่งนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีนะครับก็จะได้ขึ้นบนฐานอนุสาวรีย์นะครับเพื่อที่จะได้ร่วม ในการกล่าวคำถวายพาข้าวหลวงและกล่าวถวายประทีปโคมไฟ หลังจาก